เพิ่งมาถึงไม่ได้วางที่ เพื่อนมาถึงแล้วก็วางไปหลายลำแล้ว เรากำลังวิ่งหาปลาอยู่ เราจะได้ไม่ได้ก็มันรู้กันไปวันนี้ <laughs> เราก็มีเครื่องไม้เครื่องมือหากินนะ เอออาจจะได้มั่ง ว่ามันดวงมันดี เมื่อวานก็ได้ไปสองสามร้อยกว่าถ่ายเมื่อวานนี้วันนี้มันจะได้เปล่า <laughs> ดูก่อน อาชีพกามงนะของเราปานปากตะหรือว่าปลาชิงช่าง เราก็มีหน้าที่มีงาน เออทำกันไปนะ ก็จะได้หรือเปล่า อันนี้มันมีฝน วันนี้อากาศดีวันนี้ อากาศดีธรรมชาติดีวันนี้ไม่มีฝน จะได้กินไหม ดูก่อน ดังโซน่ากำลังดังแก๊ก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 อยู่ โซน่าของเรา ทะเลก็สวยงามวันนี้แดดออกบรรยากาศดีธรรมชาติสวยๆงามๆเลยวันนี้ เออ อากาศดีไม่มีคลื่นมีลมก็จะได้กิน มันเป็นคลื่นเป็นลมเออมาหลายวันแล้ว นี่เพิ่งงบเมื่อวานนี้ก็ยังวันนี้งบก็เมื่อวานนี้ ท้องฟ้าสว่างไสวและ เนี่ยก็ว่าหน้าแหลมออก หน้าหาดแหลมออก หน้าหาดโละปะเก๋า หาดช่องแคเนี่ยออกมาแถวเนี่ย หาดสวยๆงามๆทั้งนั้นเลย ที่ป้าออกของเกาะยาว <laughs> เออหาดโละปะเก๋า หาดแหลมออก หาดท่าแค เนี่ยแถวเนี้ย สงบบรรยากาศดี เออใครมาท่องมาเที่ยวก็ขอเชิญชวนมาได้เลย ที่เนี่ยสงบ โรคภัยไข้เจ็บก็ไม่มีแล้วเกาะยาว <laughs> ก็มาท่องมาเที่ยวก็ขอเชิญขอชวน เออบรรยากาศเนี่ยต่อไปนี้เดือน ตุลาพฤศจิกาธันวามกราไปเนี่ยมันเป็นหน้าท่องเที่ยวแล้ว ของทาง ภาคใต้ฝั่งตะวันตกภูเก็ตพังงากระบี่ของเรา ทิศทางสวยงามบรรยากาศ ว่ากันนี่ ปลาแม่กันนี่ ท้องฟ้าสว่างสวัยดี บรรยากาศธรรมชาติสวยๆงามๆเลย ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย <laughs> ถ้าติดใจนะครับ สมัยเกาะยาวช่อง YouTube นะครับ สวัสดีครับ